บางทีเราไม่ได้อยากไปโจมตีแต่การโฆษณาเยอะๆเนี่ยมาซื้อของในต่อๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีประเด็นได้เหมือนกันหลายอย่างที่ซื้อมาแล้วก็เฟล ถ้าเราไม่พูด เพื่อนที่อยู่ในวงการเนี่ย ไปหลงซื้อกันมา ครับ ไม้ไม่ได้คุณภาพจริงๆแล้วตกแล้วแผ่นหนึ่งประมาณสี่สิบบาทได้ดูนี่ครับ ก็จะมาทำอะไรได้โฆษณากันซะ เยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ พอมาแผ่นกลางๆเนี่ยอ่ะนี้ก็ไม่ได้ครับ ทุกแผ่น เราอย่าหาว่าโจมตีกันเลยการโฆษณาบอกไม้อบแห้ง ไม้แห้งไม้สวยไม้นู้นไม้นี่ จะถามว่ามันสวยยังไง ไม้มีแต่กระพี้ทั้งนั้นไม้อ่อนนะครับไม้อายุไม่ได้ แล้วก็ไปตัดมาแล้วก็มาโฆษณาขายกันเนี่ย LungTum diy ครับ คลิปต่อเนื่อง จากคลิปสั้นที่ลุงตุ้มลงไป โดยที่ว่าคลิปนั้นมีพูดถึงเรื่องการสั่งไม้ เป็นไม้สัก แล้ว มันเป็นไม้ที่ไม่ได้อายุ เป็นไม้อ่อนพูดง่ายๆว่าเป็นไม้อ่อนนะครับไม่ได้อายุ แล้วก็โฆษณาเยอะ จนเราไปหลงซื้อมาสามมัดลุงตุ้มแกะไปแล้วมัดหนึ่ง โดยที่ว่าเราเอาไปอบ หลายคนก็ถามหาตู้อบว่าตู้อบเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวตุ้มพาไปดู เป็นตู้อบของอุตสาหกรรมที่ใช้กับ กับงานที่ลุงตุ้ม ทำอยู่ในโรงงานนี้แหละแต่มันเอาอบไม้ได้มันตั้งองศาได้ลุงตุ้มอบที่เจ็ดสิบองศานะครับ พออบแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าออกมาเป็นอย่างนี้ เนี่ย ครับ ไม้ไม่ได้คุณภาพจริงๆแล้วตกแล้วแผ่นหนึ่งประมาณสี่สิบบาทได้ดูนี่ครับ ก็จะมาทำอะไรได้โฆษณากันซะ เยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ พอมาแผ่นกลางๆเนี่ยอ่ะนี้ก็ไม่ได้ครับ ทุกแผ่น เราอย่าหาว่าโจมตีกันเลยการโฆษณาบอกไม้อบแห้ง ไม้แห้งไม้สวยไม้นู้นไม้นี่ จะถามว่ามันสวยยังไง ไม้มีแต่กระพี้ทั้งนั้นไม้อ่อนนะครับไม้อายุไม่ได้ แล้วก็ไปตัดมาแล้วก็มาโฆษณาขายกันเนี่ย บางทีเราไม่ได้อยากไปโจมตีแต่การโฆษณาเยอะๆเนี่ย เอาคุณภาพมานิดนึง มาซื้อของในต่อๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีประเด็นได้เหมือนกันหลายอย่างที่ซื้อมาแล้วก็เฟล ถ้าเราไม่พูด เพื่อนที่อยู่ในวงการเนี้ย ไปหลงซื้อกันมานะลุงตุ้มคนหนึ่ง นะโดยเฉพาะที่มีสื่ออยู่ในมือแบบนี้ทุกกระจายทุกช่องไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่าคลิป เร็วของ Facebook ตุ้มลงหมดเพื่อป้องกันนะฮะอย่าให้ไปหลงเชื่ออย่างเงี้ยเอามาแล้วคุณเอามาทำอะไร เรางาน diy นะครับมาทำระแนงยังยากเลย อ่ะเดี๋ยว ไปดูตู้อบกันแล้วลุงตุ้มจะให้ดูว่าตู้อบเอาอบยังไงแล้วก็เสร็จแล้ว เอาทำไมต้องมีตู้อบเอาไว้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ พามาดูตู้อบ ตู้อบเนี่ยเอาไว้สำหรับการอบ heat transfer ความสูงเนี่ยความสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบได้นะครับและข้างในนี้ เป็นลมร้อน ตรงนี้รถเข็นเข็นเข้าไปได้ทั้งคัน ระบบเนี่ยเป็นระบบปิดก็คือเป็น Air Jet ก็คือพัดลมจะพัดจากข้างบนเนี่ย พัดลงมาแล้วก็ความร้อนจะกระจายลงมาข้างล่างเนี่ยเราสามารถตั้งอุณหภูมิได้ว่ากี่องศา ตัวนี้เป็นอุตสาหกรรม เอาไว้อบสำหรับงาน heat transfer ครับแต่อบไม้ได้ความเนี่ยความยาวเนี่ยเมตรเมตรเท่าไหร่ออสเมตรยี่สิบได้ไหมเมตรสามสิบได้ไหม เออเมตรสามสิบเซนรถเข็นเข้าได้ ตู้ control ก็จะอย่างเงี้ย สามารถตั้งองศาได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่เนี่ยตั้งเวลาได้นี่คือหกสิบนี่ก็คือหกสิบนาทีนะฮะเราจะตั้งเป็น สองชั่วโมงก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ตั้งอุณหภูมิได้ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานอยู่นะฮะ ตู้อบระบบในตู้ control นี่เป็นอย่างนี้ตัวนี้บอกกันนะครับว่าไม่ใช่ของในประเทศนะฮะลุงตุ้มสั่งมาจาก ไต้หวันเมื่อ เกือบยี่สิบปีที่แล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ เวลาใช้งานเนี่ยเราใช้อย่างนี้ เราก็เตรียมไว้สำหรับการอบไม้ เดี๋ยวไปดูว่าไม้ที่ลุงตุ้มเตรียมไว้อบเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็บางครั้งอาจจะต้องใช้อย่างนี้ ไม้ ที่ลุงตุ้มเคยอบนะฮะเนี่ย เป็นไม้พยุง อยู่ข้างล่างเนี่ยที่เคยอบ แล้วก็ใช้งานไม้พยุง แล้วก็ไม้สักด้วยบางส่วนไม้สักที่เอามาจากสวน เดี๋ยวไปดูลุงตุ้มพาไปดู สิ่งที่เตรียมไว้เนี่ยอยู่ด้านนอกโรงงานเนี่ย ด้านหลังด้านหลังช็อปลุงตุ้ม นี่ครับที่กองอยู่นี่คือคือไม้พยุง เป็นไม้ที่ตัดมาจากสวน ฮะแก่นสวยๆเลยในนี้ ทีแรกก็คิดว่าเดี๋ยวผ่าสดแล้วก็ เอาไปอบแห้ง แต่ทิ้งไว้ตากแห้งแล้วค่อยมาเลื่อยซอยดีกว่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่แค่ น่าจะหนึ่งในสิบนะครับจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้เยอะ เนี่ยท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม้พยุงที่ที่เตรียมไว้เนี่ย เดี๋ยวช่วงจังหวะ หลังปีใหม่ไว้สักหน่อยลุงตุ้มจะ เอาไม้ชุดนี้มาผ่านะครับเครื่องเลื่อยเราก็มีเราทำขึ้นมาแล้วจะเห็นหลายคลิปก่อนเรามีทำเครื่องเลื่อย ไว้สำหรับการผ่าไม้เนี่ยเดี๋ยวต้องเคลียร์เคลียร์ขึ้นมาใช้งานให้ให้หมดนะครับสำหรับตู้อบเมื่อกี้นี้เห็นแล้วนะครับ ถือโอกาสถ่ายกันให้ดูนะครับ